มาดูที่อีกหนึ่งปัญหาค่ะที่ชาวบ้านในพื้นที่กำลังเกิดความกังวลอยู่เหมือนกัน ก่อนหน้านี้ BEC News Tonight ของเราได้นำเสนอปัญหาเกี่ยวกับสายสื่อสารที่ไม่ค่อยจะเป็นระเบียบเท่าไหร่นักนะคะ ทีนี้มีปัญหาใหม่ค่ะ เกี่ยวข้องกับการสื่อสารโทรคมนาคม แต่ว่าเป็นเรื่องของเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์มือถือแทนนะคะ ตอนนี้ชาวบ้านในพื้นที่หลายตำบลในจังหวัดนครปฐมบอกว่ากังวลว่าจะไม่ปลอดภัยจากผลกระทบของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจากเสาส่งสัญญาณเหล่านี้ล่ะค่ะ วันนี้ทีมข่าวของเราลงไปในพื้นที่ไปติดตามปัญหานี้มาให้ดูกันนะคะ ติดตามจากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
ชาวบ้านหมู่ 7 ตำบลมาบแคอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมกว่า 50 คน ได้นำเอกสารร้องเรียนเรื่องการติดตั้งเสาสัญญาณโทรศัพท์ในพื้นที่ชุมชน ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบกับชาวบ้านในเรื่องของสุขภาพและให้ยับยั้งการติดตั้งเนื่องจากไม่มีการทำประชาคม นี่คือเสาสัญญาณโทรศัพท์ที่กำลังก่อสร้าง
มันก็ต้องร้องเรียนอยู่นี่แหละ
ตั้งอยู่ในเขตชุมชนหมู่ 7 ตำบลมาบแคแต่ถูกชาวบ้านร้องเรียนว่าอาจจะส่งผลกระทบกับชาวบ้านที่อยู่บริเวณใกล้เคียง
ไปแล้วไม่แน่มันอาจจะยก
นายบุญเสริมมาตาชาวบ้านหมู่ 7 ตำบลมาบแคที่อาศัยอยู่ที่นี่มานานกว่า 20 ปีบอกกับทีมข่าว BEC News Tonight ว่าเขาได้รับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับผลกระทบของคลื่นโทรศัพท์ต่อสุขภาพของมนุษย์จากนักวิชาการและงานวิจัยของหน่วยงานต่างๆจึงต้องรวมตัวกับชาวบ้านคัดค้าน
มันจะเกิดเป็นมะเร็งบ้างจะเกิดเป็น ทำให้ความจำเสื่อมบ้าง เราก็เริ่มวิตกกังวลคือจริงๆแล้วเนี่ย การพัฒนาประเทศนี่เราก็เห็นด้วยแต่ในเมื่อถ้าพัฒนา เราต้องการให้มันพัฒนาไปด้วยแล้วก็ปลอดภัยไปด้วย
จากการสังเกตของทีมข่าว BEC News Tonight พบว่ามีเสาสัญญาณอีกต้นหนึ่งได้สร้างเสร็จและปล่อยสัญญาณแล้วซึ่งเสาอีกต้นชาวบ้านได้ทำเรื่องขอระงับการก่อสร้าง
ปฏิกิริยา
จากการสอบถามข้อมูลจากชาวบ้านบอกว่าเสาที่สร้างเสร็จแล้วเพราะเสร็จก่อนที่จะมีข้อกฎหมายพระราชบัญญัติสื่อสารปี 2550 ซึ่งชาวบ้านที่นี่ก็กลัวปัญหาเรื่องสุขภาพกับเสาสื่อสารที่สร้างเสร็จแล้ว
อันนี้มันก็เป็นมันหลายปีแล้วแหละเพราะอยู่กับมันมานานไงแต่แรกเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรไงทีนี้พอเราเริ่มจะ มีความรู้มั่งว่ามันน่าจะเกี่ยวกับเสาเนี่ยสัญญาณเนี่ยที่มันมีผลกระทบกับเราทำให้เราเป็น เพราะเราอยู่กับมันมานานมากแล้ว
อันนี้คือผู้ประสานงานรับเรื่องร้องเรียนภาคประชาชนจังหวัดนครปฐมได้ทำการรับเรื่องร้องเรียนของชาวบ้านในหลายอำเภอของจังหวัดนครปฐมเพื่อนำเรื่องส่งไปที่จังหวัดนครปฐมและศูนย์พิทักษ์สิทธิคุ้มครองผู้บริโภคเพื่อดำเนินการต่อไป
จริงแล้วเนี่ยการก่อตั้งเสาสัญญาณนี้นะครับถือว่าเป็นการก่อสร้างอาคารชนิดหนึ่ง ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยเป็นหน้าที่ของท้องถิ่นที่จะให้การอนุญาต แต่มีข้อแม้ว่าการก่อสร้างอาคารที่เป็นอันตราย จะต้องมีการทำประชามติก่อน หรือทำประชาคมก่อน เพราะฉะนั้นการก่อตั้งเสาสัญญาณนี้ถือเป็นอาคารที่เป็นอันตราย เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีการทำประชามติก่อน แต่การก่อสร้างที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ได้ผ่านกระบวนการนี้มันก็ผิดมาตั้งแต่แรก
นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลมาบแคจังหวัดนครปฐมบอกว่าได้รับเรื่องของชาวบ้านที่ร้องเรียนแล้วและได้พูดคุยกับเจ้าของเสาสัญญาณสื่อสารให้มาพูดคุยกับชาวบ้านถึงมาตรฐานความปลอดภัยในเรื่องของสุขภาพ
ชาวบ้านได้รวมกลุ่มมาร้องเรียนในเรื่องของผลกระทบ ที่มีต่อทางด้านสุขภาพของชาวบ้าน ชาวบ้านจึงมีการรวมตัวเพื่อคัดค้านการก่อสร้างเสาสัญญาณนี้ครับ ชาวบ้านจึงไม่อยากได้สิ่งนี้เข้ามาในท้องถิ่นของตนเองนะครับอยากได้แต่ต้องไปสร้างในที่ รัศมีที่ไกลที่ไม่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของชาวบ้าน
ทีมข่าว BEC News Tonight รายงาน
ค่ะ จากที่ชาวบ้านได้กังวลนะคะว่าเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์นั้นจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพวันนี้เราก็มีข้อมูลนะคะจากทีมข่าวของเราที่ได้ไปสอบถามเพิ่มเติมนะคะจากอาจารย์สุเมธวงศ์พานิชเลิศค่ะซึ่งเป็นอาจารย์ภาควิชาการจัดการอุตสาหกรรมคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะซึ่งก็ได้ค้นคว้ารวมถึงรวบรวมข้อมูลรายงานผลกระทบต่อสุขภาพจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่แผ่ออกมาจากเสาสัญญาณโทรศัพท์นี้แหละค่ะไปดูกันว่ามีอะไรบ้างค่ะ
ค่ะ
ผู้ที่อาศัยอยู่ใกล้เสาและบริเวณใกล้เคียงเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์ในระยะไม่เกิน300 เมตรเป็นเวลานานนะคะจะมีอาการดังนี้ค่ะคือ 1. อ่อนเพลียปวดศีรษะวิงเวียนนอนไม่หลับนะคะและอาจทำให้มีความจำเสื่อมขาดสมาธิสั่นกระตุกและเศร้าสลดได้ นอกจากนี้ยังมีอาการคลื่นไส้เบื่ออาหารและฉุนเฉียวง่ายด้วยนะคะที่สำคัญโรคที่เป็นอันตรายที่จะเกิดขึ้นได้ก็คือโรคมะเร็งตามส่วนต่างๆของร่างกายและทางด้านเซลล์สมองด้วยค่ะทางองค์การอนามัยโลกนะคะรายงานว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ถูกส่งออกมาจากเสาจะอยู่ในช่วงความถี่ 100 กิโลเฮิรตซ์ถึง 300 จิกะเฮิรตซ์เตือนว่าจะเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตตั้งแต่ระดับเซลล์ไปจนถึงระดับเนื้อเยื่อ โดยสัญญาณที่ส่งออกมาจากเสาจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพมากกว่าสัญญาณจากเครื่องโทรศัพท์เนื่องจากคลื่นที่ส่งออกมาจากเสานั้นเป็นคลื่นที่ถูกปล่อยออกมาอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอทำให้ร่างกายได้รับคลื่นอยู่ตลอดเวลา ปริมาณคลื่นที่ได้รับขึ้นอยู่กับความเข้มของสัญญาณด้วยค่ะก็ต้องดูเรื่องของระยะทางในการติดด้วยว่าอยู่ใกล้ชุมชนมากน้อยแค่ไหนถ้าหากว่าใกล้เกินไปก็อาจจะส่งผลกระทบได้อย่างที่อาจารย์ได้ค้นคว้าข้อมูลมานะคะ
ค่ะ